ให้เสียงภาษาไทยโดย AKAGI Channel พ่อตื่นเต้นเรื่องโชว์บ้างหรือเปล่าเนี่ย
ใช่กลัวแทบตาย
พ่อดูไม่กลัวสักหน่อย
ก็ผมไม่ควรจะกลัวนี่
แต่พ่อก็ไม่เห็นต้องทำเลยนี่
แต่พ่อคิดว่าต้องนะ
ใช่รู้ไหมอยู่กับพ่อไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย คนมองผมแต่คนนึกถึงพ่อยิ่งมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นทุกอย่างก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่
ไม่เห็นจะต้องเป็นอย่างนั้นเลย
อ๋อชัวร์เป็นสิ
ทำไมแกมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลย
อะไรนามสกุลผมเหรอ ผมถึงมีงานดีๆทำไงนั่นเป็นเหตุผลที่ดึงดูดคนเข้ามาผมแต่แรกแล้วตอนนั้นผมจะเริ่มมีอะไรแล้วพ่อผมเริ่มจะมีอะไรเป็นของตัวเองแล้วแต่ว่าก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเอาล่ะผมอยากจะขอร้องว่าไม่ให้พ่อทำแบบนี้ได้ไหมมันจะจบลงแบบไม่มีอะไรดีกับพ่อเลยแล้วก็ไม่ดีกับผมด้วย
แกคิดว่าพ่อทำร้ายแกเหรอ
ใช่แบบอ้อมๆไง
นั่นเป็นสิ่งสุดท้ายที่พ่ออยากทำเลยล่ะ
ผมรู้ว่าพ่อไม่อยากทำแบบนั้นเลยแต่มันก็ออกมาเป็นแบบนั้นแล้วพ่อไม่แคร์เหรอว่าคนจะคิดยังไงพ่อไม่หงุดหงิดบ้างเหรอที่คนเอาพ่อไปพูดล้อเลียนเป็นเรื่องตลกแล้วผมก็พลอยติดร่างแหไปด้วยพ่อคิดว่าถูกแล้วเหรอ ใช่ไหม
แกคงไม่อยากจะเชื่อเรื่องนี้ แต่แกเคยตัวเล็กเท่านี้ พ่อเคยอุ้มแกและบอกกับแม่แกว่าเด็กคนนี้จะเป็นเด็กที่ดีที่สุดในโลก เด็กคนนี้จะเป็นคนดีกว่าคนใครๆเคยรู้จัก และแกก็โตขึ้นมาเป็นคนดีมากแค่ได้เฝ้าดูก็วิเศษแล้วทุกวันมันพ่อได้รับสิทธิพิเศษ แต่พอถึงเวลาที่แกเป็นตัวเองขึ้นมาและออกไปสู่โลกและแกก็ทำได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แกเปลี่ยนไป แกหยุดเป็นตัวเองแกยอมให้คนเอานิ้วจิ้มหน้าผากแล้วก็บอกว่าแกไม่เอาไหน พออะไรอะไรยากขึ้นแกก็เริ่มมองหาอะไรที่จะกล่าวโทษอย่างความเป็นคนดัง พ่อจะบอกอะไรอย่างที่แกรู้อยู่แล้ว โลกไม่ได้มีแต่แสงแดดและสายรุ้งมันมีแต่ความโหดร้ายและหยาบคายมากพ่อไม่แคร์หรอกว่าแกแกร่งแค่ไหนมันจะซ้อมแกจนสุดและกดแกอยู่นั้นตลอดไปถ้าแกยอมมันแกพ่อไม่มีใครหรอก ที่ชกได้หนักเท่าชีวิต และไม่เกี่ยวว่าแกมันหนักแค่ไหนแกรับมันได้หนักแค่ไหนตั้งหากล่ะและลุยต่อไปข้างหน้าแกรับได้แค่ไหนและลุยต่อไปข้างหน้า ชัยชนะต้องแบบนั้นแหละ เอาล่ะถ้าแกรู้คุณค่าตัวเองก็ทำตัวให้สมคุณค่าที่แกมีแต่แกต้องเต็มใจรับหมัดพวกนั้นไม่ใช่แค่นั่งชี้นิ้วบอกว่าแกไม่ได้อยู่ในที่ที่แกต้องการเพราะเขาหรือเธอหรือใครก็ตามคนที่ขาดทำกันแต่ไม่ใช่แก แกดีกว่าคนพวกนั้น พ่อจะเป็นคนที่รักแกเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แกเป็นลูกพ่อและเป็นเลือดเนื้อ แกเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของพ่อ แต่ถ้าวันหนึ่งแกไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แกก็จะเหมือนไม่มีชีวิต อย่าลืมแวะไปเยี่ยมแม่บ้างล่ะ